พระแม่ทรงสืบสานสร้างงานศิลป์ สืบแผ่นดินผดุงไทยให้ล้ำค่า ร่มฉัตรชาติราชรัฐล้วนศรัทธา พระกรุณาไหนเปรียบเทียบพระองค์ ศิลปกรรมหัตถกรรมล้ำเลอศิลป์ พระแม่รินเมตตามาเสริมส่ง ศิลปะวัฒนธรรมชาติธำรง แรงงานตรังขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวธัญรัตน์ ศรีริพราม แรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดตรัง